เมกาดรีม จะเกลือหรือจะทองเดี๋ยวรู้กัน เมกาดรีม มันคือความฝันในมือเรา วันนี้ขอลุ้นไปจนสุดหัวใจ แม้ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไร แต่ใจฉัน ก็ยังเลือกจะเดินไป
จอมเกลือมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะขากลับกำลังขับรถกลับกรุงเทพนะเพื่อนๆนึกอะไรขึ้นมาได้นะเอ้ยเรามาตามล่าหาเจ้า gengar ที่เซเว่นกันดีกว่านะเปิดไปเลยนะเซเว่นที่เชียงใหม่ยันถึงเซเว่นกรุงเทพเลยนะครับเพื่อนๆนะขับรถเฉยๆมันก็น่าเบื่อนะมาเรามาแวะเปิดการ์ดดีกว่าอันนี้เป็นเซเว่นจังหวัดลำพูนนะมีสี่ซองครบเลยนะครับเพื่อนๆนะแต่ก่อนที่จอมเกลือจะเปิดการ์ดโปเกมอนที่เซเว่นจังหวัดลำพูนให้เพื่อนๆดูนะเราไปดูการ์ดโปเกมอนที่จอมเกลือซื้อจากจังหวัดเชียงใหม่ดีกว่านะเพื่อนๆได้มาสี่ซองนะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะทำคลิปแบบนี้นะไปไปย้อนดูดีกว่านะว่าจอมเกลือจะได้ของดีหรือเปล่านะที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่โอ้โหวิวสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> อยากดูวิวมากกว่านะซองแรกนะครับเพื่อนๆนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทจัดไปแล้วนะครับอ่า เปิดมาแล้วนะฮะดูซิว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะเปิดนอกสถานที่นะซากากิแห่งแก๊งร็อกเก็ตนะครับเพื่อนๆนะ Energy นะฮะโลตอมนะ ไปยาวๆนะครับทันโด้งนะ นี่เป็น rare coin นะครับเพื่อนๆสปินโรตอมนะจ๊ะ อ่าฟอยนะครับ มัคคาโกะนะแล้วก็เซคอมแล้วก็ อะไรเอ่ยอ๋อดักทรีโอแล้วก็ การ์ด อาร์ อาร์ อีกแล้วโซโลอาร์คนะจ๊ะบวกไปสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆนะ ต่อกันที่ซองที่สองนะโอ้โหเพิ่งดูแมนยูจบนะเพื่อนๆนะ <laughs> อ่าเสร็จแล้วก็มาเปิดการ์ดกันเลยไปลุยนะฮะ อ่าเอริคิเทลนะจ๊ะ บาคูด้านะครับ อือ มแล้วก็อะไรเอ่ย เป้าเจียนนะจ๊ะ อ่าดรักทริโอนะการ์ด เอ อาร์ สวยมากเลย ใบนี้แล้วก็โอ้โห โอโหนะโอโอนะฮะ ไป ไม่มีอะไรแล้วนะจ๊ะ ซองที่สามนะ โอ้โห ติดลบไปแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่า อ่า ดอนเมลนะจ๊ะ มูมาจิ โรสเลสนะจ๊ะ โยนัว ออกมาหน่อยเถอะ เอ อาร์ มาแล้ว มูมา ใบนี้ได้โคตรเยอะ แล้วก็อะไรเอ่ย ชมพูชมพู อะไร โอ้โห เมกาไคริวนะครับ สามซองนะ ติดลบ สองร้อยเก้าสิบ บาท ดอยสุเทพนะจ๊ะ ไป เปิดที่ดอยสุเทพเลยวิวสวยไหม <laughs> ไปเลยกันเลยนะครับ อ่า ยูกิฮามิซูแบนนะครับ ทามะทามะนะจ๊ะ คิริคิซันน่ะ ยาวไป ยาวไปนะฮะ แล้วก็ อาร์ อาร์ มาแล้วหนึ่งใบเซคอม อีกหนึ่งใบเป็นอะไร เอส เอ อาร์ เพื่อนๆ โอ้โห ได้ เอส เอ อาร์ เฉย เปิดได้ที่ดอยสุเทพนะ เป็นตัวอะไรเอ่ย เปิดไปเลยลุ้น อ่า โอลองเกะของแมรี่นะ จอมเกลืออยากได้อยู่พอดีนะจ๊ะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆนะ เออ เป็นไงบ้างนะฮะ เอส เอ อาร์ นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่จังหวัดลำพูนนะครับเพื่อนๆนะ เรามีเวลาจำกัดมากเลยนะครับ เพราะว่าจอมเกลือจะต้องไปถึงกรุงเทพภายใน หกโมงเช้านะ ไม่งั้นจะไปส่งลูกไม่ทันนะเพื่อนๆนะ <laughs> ตอนนี้บ่ายสามแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ไปลุยกันเลยสี่ซองที่จังหวัดลำพูนนะจ๊ะ จะมีของดีหรือเปล่านะลำพูน มาซองแรกนะฮะ จังหวัดลำพูน ไป นะฮะ จิตนักสู้นะจ๊ะ ยูกิฮามิ ออนเวิร์น เอ็นบูโอนะฮะ แล้วก็ เอ อาร์ อะไรเอ่ย โอ้โห โทเกคิสนะ เออ น่ารักจริงๆนะ แล้วก็ อาร์ อาร์ แน่นอนนะจ๊ะ โซโลอาร์อีกแล้ว ได้อย่างเยอะโซโลอาร์อะ ซองที่สองนะครับ ไป ลุยกันเลย อืม มา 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 ซากากิแห่งแก๊งล็อกเก็ตนะจ๊ะ โดรอนจินะฮะ โฮโฮ มาชิ มาชิระ แล้วก็ ซาเซียนนะฮะ แล้วก็อะไรเอ่ย เอส เอ อาร์ มาอีกแล้ว อะไรเอ่ยนะจะเป็นการ์ดเทรนเนอร์โอ้ยจิตนักสู้ของไอริสนะเฮ้ยใบนี้โคตรเท่เพื่อนๆอืมแต่ไปดูในตลาดนะไม่ค่อยคนเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับเพื่อนๆนะไปลุยกันต่อนะจ๊ะลำพูนมี เอส เอ อาร์ ด้วยโอ้โห จาอัวบูนะฮะ อะไรเอ่ย เอส อาร์ มาอีกแล้วโอ้โหแก๊งล็อกเก็ตแล้วก็โซเบตนะจ๊ะ อ่าซองสุดท้ายจังหวัดลำพูนโอ้โห เปิดมาดีนะ ไปลุย ลุย เออฟอยเลชิลัมนะจ๊ะ แล้วก็ แล้วก็อะไรแล้วก็ การ์ด อาร์ อาร์ โดรพันนะครับโอ้โห สรุปลำพูนได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะอ่า โอเคได้เกือบหมดเลยนะครับเพื่อนๆสี่ซองนะจ๊ะ เอส เอ อาร์ มาจ้า เอส อาร์ ด้วยสี่โมงครึ่งเราอยู่ที่เซเว่นจังหวัดลำปางนะจ๊ะไปลุยกันต่อนะเออมามามาเอ้ยหายากจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะเพิ่งเจอสาขานี้สาขาแรกนะไปลุยกันเลยเอา มีอยู่แค่ซองเดียวนะครับอุ้ย จะมีของดีหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นซองเกลือนะเพื่อนๆนะไปลุยกันเลยนะจ๊ะ อ่าตอนนี้เรายังบวกอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆไป อ่า มาแล้วนะฮะ Power Protein นะครับ Receiver นะฮะอาซานันนะจ๊ะ วานิลิชเอฟอยมาแล้ว อ่า แล้วก็โอ้ฟอยนะจ๊ะโอ้โห อาร์ อาร์ มาแต่ไกลปิ๊ปปีนะเฮ้ยจบแล้วนะโอ้โหรู้สึกว่าอารมณ์มันยังค้างคานะครับเพื่อนๆนะหาต่อดีกว่าที่เซเว่นจังหวัดลำปางนะอ่ะเพิ่งเจอนะเพื่อนนะโอ้โหหายากหาเย็นจริงๆนะสาขานี้ไม่รู้ว่าจะมีกี่ซองนะครับเพื่อนๆนะไป ห้าโมงเย็นแล้วเพื่อนๆโอ้ยอยู่เต็มเลยสี่ซองนะจ๊ะเพื่อนๆจัดไปนะทำให้เราติดลบอยู่สามร้อยหกสิบบาทนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยไปลุยกันเลยนะฮะ อืม ไปแพ็คที่สิบแล้วนะเพื่อนๆซองที่สิบแล้ว อ่าดูสิจังหวัดลำปางนะฮะ จะมีของดีหรือเปล่าคิริคิซันนะฮะ อ่าไทยใครได้เอ้ยหมูมาอีกแล้วอือหือได้อีกแล้วนะ เอ อาร์ ใบนี้แล้วก็ อาร์ อาร์ มาตามสเต็ปนะจ๊ะ ไปนะฮะ อ่ะ ซองที่สิบเอ็ดแล้วเพื่อนๆโอ้โห <laughs> ซื้อกล่องดีกว่าไหมเนี่ยอ่ารูปโป่งนะ ไป บัฟฟรอนแล้วก็ แล้วก็เป้าเจียน ทรงอย่างนี้ อาร์ อาร์ แน่นอน <laughs> ปีปีอีกแล้วโอ้ย ไปลุยกัน อืมมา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  อ่าไปเหมืองยามราตรีลูกแก้วนะฮะ ดิกดาคอเรีย เอ่อฟอยนะอ่า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอ้าวโห โหโอนะจ๊ะจบ <laughs> ซองสุดท้ายของจังหวัดลำปางนะเพื่อนๆนะ ดูทรงน่าจะเกลือนะเพื่อนๆนะนี่มาสี่แพ็คเต็มนะ เอ้ยกระเป๋าของฮอปนะจ๊ะ พลังงานจุดระเบิดยันซัมนะ ดักทริโอ อ๋อมัคคาโกะนะ เอ อาร์ มาโอ้โหมีมิคิวนะตัวนี้อยากได้อยู่พอดีนะ เอ อาร์ แล้วก็ เซอร์ไหนนะครับเพื่อนๆอ่าชอบนะจอมเกลือชอบ เอ อาร์ ใบนี้มากเลย อ่าก็จะมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ การ์ด อาร์ อาร์ มาสี่นะครับแล้วก็ เอ อาร์ มาสองมูมานะ โอ้โหมิมิคิวตัวนี้ชอบมากเลยนะครับจบแล้วจังหวัดลำปางนะเพื่อนนะไปกันต่อหกโมงสี่ห้าอยู่ที่เซเว่นเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับเพื่อนๆโอ้โหเดินทางไกลมากเมื่อกี้เพิ่งลงเข่ามานะเออมาจากจังหวัดลำปางนะครับเพื่อนๆนะไปดูสิโอ้โห หนึ่งซองตามสูตรโอ้ยซองเกลือหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยอย่างเข็ดอ่ะหนึ่งซองเพื่อนๆไปลุยกันต่อนะไม่เป็นไรหนึ่งซองเราก็ลุ้นได้นะครับเพื่อนๆนะไปเลยโอ้โห หกโมงจะทุ่มแล้วจะถึงบ้านไหมนี่จอมเกลือหกโมงเช้าต้องไปส่งลูกด้วยนะไปเปิดกันเลยทามะทามะโซรัวนะจ๊ะชิบิชิราชินะครับ มูมาจิ อ่าโรสเลนะฮะมาแล้วจังหวะลุ้นระทึกเป็นอะไร การ์ด เอ อาร์ นะจ๊ะโอ้โหผีเสื้อเหรอเนี่ยต่อไปก็จะเป็นอะไรเอ่ยโอ้โห อาร์ อาร์ ทรงนี้นะโอ้ยไม่เป็นไร เอ อาร์ หนึ่ง อาร์ อาร์ หนึ่ง นะไม่ตามหาต่อแล้วนะครับจังหวัดแพร่เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านไม่ทันนะไปลุยกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆนะอ่า ไปกันเลยนะฮะจังหวัดต่อไปจะเป็นอะไรนะลุยสองทุ่มเซเว่นอุตรดิตถ์นะครับเพื่อนๆนะไปดูกันนะว่าจะมีหรือเปล่าออกมาแล้วนะไม่มีนะครับเพื่อนๆเอ๊ะแต่เช็คในแอปมันมีนะไปกันต่อสามทุ่มเซเว่นวัดโบสถ์พิษณุโลกนะจ๊ะลุยเลยนะฮะเพื่อนๆไป เออมามามาจะเจอหรือเปล่านะไม่เจอนะเซเว่นดอนทองนะสามทุ่มครึ่งนะลุยกันเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โห และแล้วก็ไม่มีนะจ๊ะว่างเปล่า สามทุ่มสี่สิบห้าเซเว่นวังทองพิษณุโลกนะสาขาสุดท้ายแล้วที่จอมเกลือจะมาตามล่านะไม่ไหวแล้วก็เจอนะจ๊ะ เจอจนได้นะโอ้โหการ์ดโปเกมอนที่จังหวัดพิษณุโลกนะได้มาสามซองนะครับเพื่อนๆนะจัดไปสิโอ้โห ว่าจะไม่เปิดแล้วนะที่พิษณุโลกหายากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหก็จะหาเจอแต่ละเซเว่นนะไปลุยกันเลยนะครับ อ่าซองแรกนะฮะ Gravity Mountain นะจ๊ะ เปหามเอ้การใช้งานนะ อาชานันนะครับ อ่าวานิลิชนะฮะมูมา วูลูแล้วก็โอ้โหนิวลานะการ์ดฟอยล์นะเพื่อนๆนะ อืม ไปเซราโอล่านะ โอ้โหอีนี่ฟอยล์สวยนะโอ้โห โซโลอาร์อีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเฮ้ยซองที่สองนะของจังหวัดพิษณุโลกขอให้ได้ของดีนะโอ้โห เอ้ยกว่าจะเจอการ์ดนะมาของดีจงมานะครับเพื่อนๆเออเกตหนาเตอร์แลมด้านะฮะดารุมะกะ ดิกดานะ คอเรียแล้วก็เอายังยังยังแล้วก็ยังเอ้ย เออเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยการ์ดแปลกๆสีม่วงสีม่วง เอ็ม เอ อะไร เก่งก้าเพื่อนๆโอ้โห ได้เก่งก้าทั้งทีทำไมไม่ เอส เอ อาร์ นะเพื่อนๆนะ โอ้โห เสาสุดท้าย ที่จังหวัดพิษณุโลกนะโอ้โห เอส เอ อาร์ ไม่มาแต่มัน เอ็ม เอ เพื่อนๆ ไปไม่เป็นไรนะ โอเคลิเลียดอนเมลนะจ๊ะ สปินนะฮะ ไปลุยลุยยาวๆนะ เอส อาร์ นี่อีกแล้วโอ้โห โอ้โหไอ้นกนี่อีกแล้วเพื่อนๆโอ้ย ได้ เอ อาร์ มาประมาณกี่ใบเนี่ยสองใบนะเพื่อนนะแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งนะ เอ็ม เอ หนึ่ง เป็น gengar นะโอ้ยอยากได้ gengar เอส เอ อาร์ นะครับเพื่อนๆนะเฮ้ยไปกันต่อสี่ทุ่มครึ่งเซเว่นจังหวัดพิจิตรนะครับเพื่อนๆหวังว่าสาขานี้จะเจอนะเอ้ย และแล้วก็เจอนะโอ้โหสามซองวางอยู่บนตรงนี้นะฮะจัดไปสิครับเพื่อนๆสามซองนะฮะที่เซเว่นจังหวัดพิจิตรนะครับรีบเปิดรีบเปิดจอมเกลือสี่ทุ่มครึ่งแล้วจะถึงบ้านกี่โมงนะ <laughs> ต้องไปส่งลูกตอนเช้าด้วยนะครับไปลุยกันเลยนะซองแรก เอ้ยนะ ไป โอ้ยใบนี้ได้โคตรบ่อยเพื่อนๆ เอส อาร์ แล้วก็ เทลาปากอสนะ โอ้ยจบไปแล้วนะซองที่สองนะจัดกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆไป ลุยลุยเร็วเร็วเปิดเร็วเร็ว เดี๋ยวลูกไปโรงเรียนไม่ทันนะเออ เออไป คอนนะ อ่ามักแม็กนะครับ โกแบท โมโมวาโร่นะฮะ อะไรอีก อะไรอีก แล้วก็อาอาฮาลาบาลีนะเพื่อนๆโอ้โห ซองสุดท้ายแล้วโอ้ย โคตรเกลือเพื่อนๆยังไงกันครับนี่ เอ่อ receiver นะไคลอส เอ่อ สุพิคานะเพื่อนๆนะมูมา อุอุ ฟอยนะฟอย เร็วเร็วเปิดเร็วๆหน่อย <laughs> เออ เออเอ้ยการ์ดแปลกๆโอ้โห อา อา โอ้ยการ์ด อา อา ทำไมใบนี้มันเหมือน เอส เอ อาร์ จังนะเพื่อนๆนะจบไปแล้วเพื่อนๆเซเว่นจังหวัดพิจิตรนะไปกันต่อตีหนึ่งเซเว่นจังหวัดนครสวรรค์นะครับเพื่อนๆนะโอ้โห ตีหนึ่งแล้วมีหรือเปล่านะอ่ามีอยู่นะครับเพื่อนสองซองอ่าและก็ ตรงนี้อีกหนึ่งซองนะรวมเป็นสามซองนะครับเพื่อนๆนะสี่ร้อยแปดสิบบาทตอนนี้เราติดลบ หนึ่งพัน นิดๆแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยได้แต่ตัวไม่ดีนะครับเพื่อนๆไปลุยกันเลยนะนครสวรรค์ขอของดีหน่อยเถอะนะครับผมเออไปกันเลย <laughs> มิมิลิวนะจ๊ะ เออคิริกิซันนะ โอ้ยเอนเต โรสเลสอีกแล้วโอ้โห ทรงนี้การ์ด อาร์ อาร์ สิครับ <laughs> โดลาพันนะโอ้โห ยังเหี่ยวอ่ะซองที่สองแล้วเพื่อนๆไป ผงท่ามใหญ่ซีโร่นะจ๊ะ อ่ายูกิวาราชิ คาโบออนเวิร์นแล้วก็ เลชิลัม ทรงอย่างนี้ เอ อาร์ มาสปินโลตอมนะครับเออยังดีได้ได้ เอ อาร์ ปิ๊ปปีนะโอ้ยได้แต่ตัวซ้ำๆเพื่อนๆไปซองสุดท้ายจังหวัดนครสวรรค์นะกู้หน้าหน่อยเถอะ ลุยกันเลย เหมืองยามราตรีนะครับลูกแก้ว อ่าอิริกิเทลนะ ฮิฮิดารุมะ โอ้โห ทรงนี้อีกแล้ว อา อา ชัว เรียบร้อยไอ้นกอีกแล้ว โอ้ยนครสวรรค์ ยังเหี่ยวเพื่อนๆ อา อา สาม เอ อาร์ หนึ่ง โอ้โห เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะไปกันต่อ ตีสองอยู่ที่เซเว่นมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับเพื่อนๆนะโอ้โห การเดินทางอันแสนยาวนานได้มาสามซองนะครับเพื่อนๆนะเปิดกันเลยรีบๆเปิดหน่อยจอมเกลือนะหกโมงต้องไปส่งลูกนะทันไหมเนี่ยกรุงเทพเนี่ยเพื่อนๆไปลุยกันเลยนะครับนักโต้คลื่นชุดจับแมลง โกรกรนะฮะโซรัว อ่ายังนะฮะคิริคิซัน เอ่ อโทเกคิสนะฮะรูนาโทนโอ้โหซาเซียนะครับเพื่อนๆ เอ้ยไปซองที่สองนะครับ เปิดมายี่สิบห้าซองแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เออไปลุย ทำเป็ดแก้วคิมุโซอาคิริคิซันนะครับเทราปากรอส แล้วก็ เอ อาร์ มาอีกแล้วเจ้าผีเสื้อทำไมมันออกซ้ำๆกันนะ อันนี้ก็เจ้าไคริวอีกแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบบาทซองสุดท้ายของจังหวัดชัยนาทนะครับเพื่อนๆนะ ป่าเปรียมพลังลูกแก้วนะ อ่าโยมาวาลุคาโมโมมาจิ อ่าแล้วก็อย่างแล้วก็เอ๊ะ อะไรเอ่ย เอ็ม เอ แปลกๆแบบนี้ธาตุไฟ มันก็คือเมกาลิซาดอนนั่นเองเย้ <laughs> ได้แล้วนะเพื่อนๆนะเอ้ยเมกาลิซาดอนอยากได้อยู่พอดีเพื่อนๆ <laughs> ประมาณนี้นะเพื่อนนะชัยนาทโอ้ย มากู้หน้าหน่อยนะเมกาลิซาดอนนะติดลบสี่ร้อยเก้าสิบบาทเพื่อนๆโอ้ย โอเคเลยไปกันต่อตีสามอยู่ที่เซเว่นจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเพื่อนๆนะไป จะมีหรือเปล่านะโอ้ยอีกสามชั่วโมง จะหกโมงเช้าแล้วเพื่อน
หมดแล้วจ้า
ไปกันต่อตีสามครึ่งเซเว่นพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเพื่อนๆนะ ไปลุยนะปรากฏว่ามีนะครับเพื่อนๆนะเออเฮ้ยมีเต็มสี่ซองเลยเพื่อนๆไปจัดไปสิ <laughs> อีกไม่กี่ชั่วโมงจะหกโมงเช้าแล้วจอมเกลือจะทันไหมนี่ลุยกันเลยนะ เออเฮ้ย เปิดมายี่สิบเจ็ดซองแล้วนะครับเพื่อนๆนะโป๊ฟินมิตรภาพนะ อ่ากำไรนะเพื่อนๆเอ้ยซูแบท อาชานันนะครับ ฟอยนะเออเซราโอรา เออเหมือนจะเป็น เอ็ม เอ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเหอรูจะบรูนนะดูจะบรูนรูจะบรูน <laughs> เอ้ยซองที่สองเพื่อนๆ ทำไม เอส เอ อาร์ มันไม่ออกมานะ เออไป แลมด้านะ เกตนาเตอร์ มักเกียวนะครับ ริโอรุนะเพื่อนๆบัฟฟอนเอ้ยรีบเปิดต่อยจอมเกลือ เดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทันเวลานะเพื่อนๆนะเอ้ยเอ้ย เอ อาร์ อีกแล้ว ทำไมมันได้ซ้ำๆกันไม่เข้าใจเลยเพื่อนๆเอ้ยปิกาจูนะมาปลอบใจนะเฮ้ย ไปลุยลุยลุยซองที่ยี่สิบเก้าแล้วนะเพื่อนๆนะ จะสามกล่องแล้วนะเพื่อนๆจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> เออเคาน์เตอร์นะลูกแก้ว เอ่อ อะไรต่ออะไรต่อ อะไรอีกนะฮะ เออ โอ้โห ทรงนี้ เอส อาร์ ทำเป็ดแก้วนะ โอ้ย แถม อาร์ อาร์ มาอีกหนึ่งใบเป็นอะไรโอ้โหโซโลอาร์ ได้แต่ตัวซ้ำๆเพื่อนๆติดลบแปดร้อยบาทเฮ้ย ซองสุดท้ายนะของจังหวัดสิงห์บุรีต้องรีบไปแล้วจอมเกลือเดี๋ยวไม่ทันเวลานะเพื่อนๆนะ เออ <laughs> ไป วันจันทร์ซะด้วยนะเพื่อนๆ เอ้ยโกดักนะ เฟอร์รองเท้าโกดักโอ้ย ลุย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 เปิดเร็วๆหน่อย เซคอมวาไนเดอร์นะ เอ่อทรงนี้อีกแล้วเจ้านกมาอีกแล้ว <laughs> สิงห์บุรี เอ อาร์ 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 เอส อาร์ เอ็ม เอ ก็มาหมดนี่นา <laughs> เอส เอ อาร์ ไม่มานะครับเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่านะจังหวัดต่อไปน่าจะเป็นอยุธยาแล้วก็กรุงเทพเลยนะครับเพื่อนๆนะไปกันต่อตีห้าสี่สิบห้ากรุงเทพถึงแล้วจุดหมายปลายทางเจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลนะครับเพื่อนๆอยุธยาเมื่อกี้ไม่มีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเก็บตกกรุงเทพทีหลังนะเดี๋ยวไม่ทันจะไปส่งลูกแล้วเพื่อนๆไปก่อนนะ <laughs> เราอยู่ที่เซเว่นกรุงเทพนะครับเพื่อนๆนะมาจัดกันต่อนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวภารกิจเราจะไม่สำเร็จนะครับได้มาสี่ซองนะครับเพื่อนๆนะโอ้โห ตอนนี้จอมเกลือลบไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาทนะและนี่เลยนะครับเพื่อนๆนะสามสิบซองนะเพื่อนๆนะจากเชียงใหม่นะถึงกรุงเทพนะอันนี้กรุงเทพยังไม่ได้เปิดนะครับเพื่อนๆนะก็จะมีตามนี้เลยเพื่อนๆที่ผมขึ้นให้นะเพื่อนๆนะอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดสี่ซองกันก่อนดีกว่านะมาลุ้นกันก่อนนะเพื่อจะได้ gengar นะเพื่อนๆนะ <laughs> โอ้ยไม่อยากหวังเลยเพื่อนๆ เอ้ยไปลุยกันต่อนะมันยากจริงๆนะครับเพื่อนๆนะการที่จะไม่ได้เปิดการ์ดระดับ เอส เอ อาร์ เนี่ยโอ้โห ยากมากเพื่อนๆ เอ็ม เอ ผมว่าก็ยากนะเปิดการ์ดในเซเว่นนะเพื่อนนะมามาดูกันต่อนะเพื่อนไปลุย อ่า receiver นะ ไปไปเคอเรีย ไป ฮิฮิดารุมะ ฟอยนะเพื่อนๆ โอ้โห เจออย่างนี้ จบเลย การ์ด R แน่นอน เรียบร้อย <laughs> โคแบท แล้วได้โคตรซ้ำอ่ะเพื่อนๆ จริงๆนะ เออ ต่อซองที่สองนะ กรุงเทพกู้หน้าหน่อยนะ โอ้โห กู้หน้ากันหน่อยนะครับ อือหือ ติดลบพันสามเพื่อนๆ คุ้มไหมเนี่ย ซื้อแบบกล่องคุ้มกว่าไหมเนี่ย <laughs> ปลาเปียมพลังนะครับ ลูกแก้วคริสตัลนะฮะ เอ่อ โกแบทนะฮะ ฮาคุริวนะฮะ คิริคิซันนะครับ เอ่อ โรสเลสนะครับเพื่อน ไป เออ มีลุ้น โอ้ย เอ อาร์ ตัวเดิมเพื่อน สามสี่ตัวแล้วอะ <laughs> โอ้ย แล้วมันออกแบบเดิมๆ ซ้ำๆ เอ อาร์ เดิมๆ โอ้โห <laughs> เอ้ย ยังไงกันครับนี่ <laughs> เออ ไป ลุยกันต่อนะ โอ้ย อ่า คานารีนะจ๊ะ มิ มิริว มักแม็กนะครับ ไป ฟอย ฟอย อย่าให้เป็น อย่า อืม การ์ด อาร์ อาร์ แน่นอน เจอสเต็ปนี้ อ้าวเอ้ย ไม่ใช่นะ มีลุ้น มีลุ้นอะไร โอ้โห เอ็ม เอ <laughs> เออ ม่วงๆอย่างนี้ เอ้ย ก็ gengar ละสิครับ <laughs> ได้ gengar จริงๆเพื่อนๆ แต่ได้ เอ็ม เอ นะ โอ้โห เอส เอ อาร์ ไม่มาเพื่อนๆ โอ้โห มันอุตส่าห์ออก gengar แล้ว โอ้ย ซองสุดท้ายแล้วนะ ของภารกิจนี้นะครับเพื่อนๆนะ ภารกิจตามล่า gengar นะ เจอจริงนะ แต่ได้ เอ็ม เอ นะเพื่อนๆนะ <laughs> มา ซองสุดท้ายเผื่อ เอส เอ อาร์ จะออกนะ แต่ยากมากเพื่อนๆ เอ้ย ขอนะจ๊ะโรงงาน เอ่อ มายูนะครับ มักเกียว ดิวรันดอนนะ ฟอยละ ฟอยละ อย่าให้เป็นฟอย อย่า โอ้โห อาร์ อาร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แล้วก็จริงซะด้วย โอ้ย จบกันไปแล้วเพื่อนๆ ภารกิจเชียงใหม่กรุงเทพนะเพื่อนๆนะ ได้มาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ เอส เอ อาร์ สอง นะ การ์ด เอ็ม เอ ได้มาสี่นะเพื่อนๆ ตัวเด่นๆก็ลิซาดอน gengar นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ สี่ นะ เอ อาร์ สิบ อาร์ อาร์ ยี่สิบแปด นะเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นแบบกล่องเนี่ยผมว่า rate มันออกคล้ายๆกันนะ พอๆกันนะเพื่อนๆนะ มันก็อยู่ที่ประมาณสามกล่องกับสี่ซองนะเพื่อนๆนะ ก็อื มเซเว่นมันก็จะออกซ้ำๆอย่างเงี้ยผมว่าความคิดเห็นผมนะแบบกล่องน่าจะคุ้มกว่านะ <laughs> น่าจะได้ลุ้นดีกว่าเยอะกว่านะเพื่อนๆนะเอ้ยจบกันไปแล้วเพื่อนๆสรุปได้ว่าเกลือนะจ๊ะ <laughs> ติดลบไป เก้าร้อยยี่สิบ บาท เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้สนุกมากๆเลยนะ Subscribe เป็นกำลังใจให้จอมเกลือด้วยนะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ